ZAAB Today
คุณผู้ชมครับมาสีสันโซเชียลนะฮะพามาดูเด็กน้อยคนนี้นะฮะบอกเลยว่าตัวแสบใช่ย่อย <laughs> อ่าเพราะว่าถึงในช่วงเวลาสอบเนี่ยฮะคุณพ่อเขาก็ต้องมาตรวจคะแนนลูกเนาะ
ค่ะ
เออคะแนนเป็นยังไงบ้างดีไม่ดีเนาะเออแล้วก็มีการคุยกับลูกสาวว่าเอ๊ะหนูลูก ไอ้คะแนนอันนี้มันมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ไหม มันเกิดอะไรขึ้น
อืม อา ทำไมหนูได้คะแนนแค่นี
เออทำไมอ่ะเออแต่เอาจริงนะผู้ชมเดี๋ยวสังเกตคะแนนนะถือว่าเยอะนะฮะแต่ทำไมคุณพ่อยังมีข้อสงสัยและหนูน้อยตอบว่ายังไงบ้างลองชมครับ
้ ค่ะ
ไม่คณิตศาสตร์ได้สิบสามเต็มยี่สิบเองอ่ะจริงเหรอฮะสองบวกสองเป็น
สิบสอง
สามบวกสามเป็น
สิบสี่
โอเคภาษาไทยสิลอโองอ
โล
ลอเอียนอ
เลียโลเลีย
โอเค วิทยาศาสตร์ตอนกลางวันมีดวงอะไร
ดวงดาว
และดวงดาวที่เรายืนอยู่นี่เขาเรียกว่าดวงอะไร
ดวงไฟ
ดวงไฟโอเควิชาศิลปะ ดวงอาทิตย์สีอะไร
ดวงอาทิตย์สีฟ้า
โอเค ไหนดูความสะอาดของ ร่างกายทำไมลูกได้คะแนนไม่เต็มลูกสกปรกเลยร่างกายลูกเนี่ยฮะ
ไม่ได้สกปรก
แล้วทำไมให้คะแนนไม่เต็มเนี่ย
กูไม่รู้เรื่อง
คุณไม่รู้เรื่องเหรออันไงอย่างนี้แหละชัดเจนเลย เอานิ้วเข้าปากแล้วไปแตะหน้าผาก แล้วภาษาอังกฤษได้เท่าไหร่เนี่ยอ่านได้เจ็ดเต็มสิบเหรอ
เป็นจริง
อืม C A T
แคะขี้มูกเลย
เออ
ไฟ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 
ไม่คณิตศาสตร์ได้สิบ
น่ารักไหม
น้องเขาไม่ น้องเขาไม่ได้ด่าอะไรใช่ไหมคะท้ายคลิป <laughs>
<laughs> ไม่ใช่
มิ้วเห็นคนไปเม้นว่าสุดท้ายคลิปไอ้น้องเขาไม่ได้ด่าใครใช่ไหม
น้องเข้าใจว่าอย่างนั้นเอง
เออ
เอาจริงสอบผ่านทุกวิชาเลยนะเออ
อ๋อ
คุณพ่อก็ไม่แน่ใจไงขอ recheck หน่อยเอ๊ะสอบผ่านหมดเลยนี่มันแบบความรู้ลูกเรานี่ยังไงนะแล้วหลังจาก
ค่ะ
recheck แล้ว ไม่น่าสอบผ่าน <laughs> คุณพ่อบอกไม่น่าสอบผ่านเลยลูกเออแต่สอบผ่านนะเออแล้วหนูน้อยตอบได้หมดทุกคำถามเน้นตอบไวไม่เน้นตอบถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ถามปุ๊บตอบปั๊บแบบนี้เลยนะแล้วก็จบด้วย C A T cat แปลว่า
Fine
<laughs> น้องอาจจะบอกสบายดี
เออ Fine I'm fine
ซาสบาย เออสบายถามมาเลย
อา
I'm fine เออนะฮะคนดูไป สองจุดสอง ล้านวิวครับ น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โฮ
เออชอบตอนที่เอ่อคุณพ่อบอกว่านี้ใช่ไหมเรื่องความสะอาดใช่ไหม
ค่ะ ๆ
คุณครูไม่รู้เรื่อง
ทำไมอะลูกสกปรกเหรอลูก <laughs> ยังแคะขี้มูกต่อเนื่อง
คุณครูไม่รู้เรื่อง
<laughs> นอกจากจะเอาน้ำลายแปะหน้าผากแล้ว
ใช่
ยังแค่ขี้มูกโชว์
หลังจากตอบเลยนะเออ
แต่เอ็นดูความเป็นเด็กเนาะไร้เดียงสาของเด็กเนาะบางทีก็แกล้งพ่อแหละไม่ว่า <laughs> น่าจะแกล้งพ่อ
ใช่ จริงเออสงสัย สงสัย
พ่อสงสัยอะไรนักหนา
เออ
อ่ะมามาถามมา
ตอบให้ผิดๆไปเลย
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่ะส่วนบ้านนี้
ฮะ
ตกลงแล้วใครเป็นเจ้าของบ้านก็ไม่รู้อะค่ะ
ทำไมอ่ะ
หลานชายนำอาหารมาให้คุณปู่
ครับ
แล้วก็วางไว้บนโต๊ะประจำของคุณปู่ แต่เจ้าเนี่ย มาแย่ง
เอาใครอ่ะ
และคุณปู่ก็ยอม
เออ
คุณปู่ยังต้องยอม
อืม
ยังต้องยอมเจ้านี่ค่ะ ลองดูคลิปค่ะ
แล้วปู่กินข้าวไงอ่ะ เอ้า โอ้โห ปู่กินข้าวไงเนี่ย โอ้
นี่ค่ะ นี่คือโต๊ะประจำของคุณปู่ คุณปู่ต้องนั่งตรงนี้
ครับ
เห็นไหมมีเบาะรองนั่ง มีโต๊ะกินข้าว
โอ
หลาน้เอาข้าวมาให้แล้ว เอ้า เจ้าเหมียว
โอ้
คืออะไร มานั่ง
โอ้
มานอน มาหงายท้องใส่
โอ้ โอ้แล้วเนี่ยดูคุณปู่สิ
คุณปู่ต้องย้าย
ยังไม่รู้จะวางยังไงเลยดูสิข้าวก็จะกินแต่วางตรงไหนดีนะเอ๊ะตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้อืมจะไปรบกวนเขาหรือเปล่านะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ตอนแรกหลานน่ะ จะอุ้มน้องเหมียวออกปู่บอกไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้อง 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 ปู่ไปเอง
<laughs> ปู่ไปเองเหรอ
ปู่ไปเอง
โอ้
นี่ค่ะคนเม้น้ก็น่ารักมากเลย
โอ
บอกว่า วันๆมันก็ไม่ทำประโยชน์อะไร ก็ต้องเกรงใจมันสุดๆไปเลย
<laughs> ที่บ้านเป็นแบบนี้ไหม
แบบนี้เลยค่ะ
เหรอ
นี่ค่ะ เอ้ย แล้วคลิปนี้คนดูเป็นล้านนะพี่กอม
เอาเหรอก็น่ารักดีอ่ะ
ใช่ปะ น่ารัก น่ารัก เพราะเอาจริงกว่าน้องเหมียวเขาจะยอมแบบ มานั่งกับเรา
อ่า
มานอนหงายท้องให้เราเห็น
เออเออเออ
มันคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ
โอ
ที่เราต้องแบบ
้
โอ้ยชื่นชมนาง เราจะไม่สามารถขยับอะไรได้ที่ทำให้นางเปลี่ยนท่า
ก็คือเรามาอาศัยเขาอยู่แหละ
ใช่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 
เออเขาเป็นเจ้าของตัวจริงนะ
เขาเป็นเจ้าของบ้าน เขาเป็นเจ้าของบ้าน
โอ้เนี่ยแล้วเขาอยากจะทับอะไรเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อืม ก็ต้องปล่อยเขา เราต้องห้ามขยับ
โอ
อื้ม นี่ไง
เออเอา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 โอ้ดูดู
เป็นที่มาของคำว่าทาสแมว คือเราเป็นทาสเขาจริง
<laughs>
อืม
เออไปดูเรื่องของสุนัขบ้างเนาะ
ค่ะ
แต่กินไหมข้าวเนี่ย ถ้าไม่กินโดนแบบบุรพานะ
อ่า บุรพาคือใครก่อน
อ้าว <laughs> งงนะดิ
งงบุรพาคือ
ถ้าไม่กินโดนแบบบุรพานะ
ค่ะ
ว่าแล้วแหมเหมือนเป็นภาพรุนแรงคุณผู้ชม เตะบุรพา
อุ้ย แต่โชว์หมา
เตะโชหมาเตะโชหมาหมาก็แบบมองเฮ้ย บุรพาโดน เราต้องใจแข็งไว้เราต้องสู้
ค่ะ
ยังไม่มาอีกเหรอไม่กินข้าวเหรอเตะบุรพาอีกทีนึง
อุ้ย
เท่านั้นแหละฮะดูซิเกิดอะไรขึ้นลองชมครับ
ไปกินข้าวเลย
เลือดลูกมากันนี่ก็รู้ดีกันแน่เนี่ย
กลัวเป็นแบบบุรพายัง
มิวดูสิกลัวเป็นแบบบูรพา
สงสารบูรพา
บูรพาคือตุ๊กตาเอเลี่ยนที่น้องเอาไว้เล่น น้องก็แบบเฮ้ย บูรพาโดนทำร้าย อย่ากันนั้นเลยวิ่งข้ามบูรพาครับ นึกว่าเออตอนแรกจะวิ่งไปเลียบูรพาไม่ฮะวิ่งข้ามบูรพาแล้วก็ไปกินแต่โดยดี ดูสิพุ่งมากินเลยด้วยนะไม่มีลังเลนะ โอ้กลัว
และไอ้เจ้าตัวเล็กอ่ะเห็นไหมเห็นมันมองปะ
ครับ มองสิกลัวเหมือนกันนะ
กลัวเหมือนกัน
แต่เห็นว่าไอ้จังหวะที่เรียกเนี่ยเรียกตัวนู้น
ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรา
จริงๆมันคงมองว่าให้หนูกินแทนก็ได้
เออ <laughs> หนูก็รอกินเหรอ
เออหนูหิวอยู่
เออเนี่ยฮะคนบอกว่าอ๋อเพิ่งรู้ บูรพาแปลว่าที่ที่ระบายอารมณ์
อ๋อื
อ ม
บูรพาคือชื่อตุ๊กตาเหรอคะ
ชื่อตุ๊กตา
<laughs> ทำไมตั้งชื่อว่าบูรพา ชื่อยากเหมือนกันเนาะ
เออทำไมก็ไม่รู้อะโอ้นี่มีมีไปโอเห็นไหม
อ๋อโอ้บูรพาแล้วดูแบบบูรพาทำหน้า
ขอโทษบูรพา
ขอโท ษ
ที่ทำบูรพาแบบนี้
<laughs> พี่กบดูหน้าบูรพาก่อน
ก็คนไปสังเกตแล้วบอกนี่ไงบูรพาโดนมาไม่รู้กี่ทีแล้ว แผลเก่ายังอยู่เลย
หน้าเลยเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้หล่อกว่านี้นะ
ใช่เนี่ยพาไปไหนมาไหนด้วย
อืม
เออ ตอนนี้ไม่ได้เป็นห่วงน้องหมาแล้วนะ
เป็นห่วงบูรพา
ไม่รู้บูรพาต้องโดนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โอ้ย
เออ
อ้าว
เวลาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะโอ้ยขอบคุณเสื้อผ้านะคะ
ครับ
Fab Girl กับ Painkiller ค่ะ
เอาละฮะลาไปก่อนครับพบกันวันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ